รายงานผลการดำเนินงาน โครงการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอเนาะประจำปีงบประมาณ 2516 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าแพจังหวัดสตูล นโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้มอบภารกิจให้สถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ทุกอำเภอในจังหวัดชายแดนภาคใต้ดำเนินการขับเคลื่อนภารกิจการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียน ควบคู่ไปกับการเรียนศาสนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบด้วยจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส สตูล และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา โดยมีครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนประจำสถาบันศึกษาปอเนาะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษากับกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ที่มุ่งจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ และทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ให้กับนักศึกษาที่อยู่ในสถาบันศึกษาปอเนาะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าแพ ภายใต้การกำกับดูแล โดย นางวาสนาอนุสรณ์ประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดสตูล ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสตูล และนายภัทรพล ทองหล่อ ผู้อำนวยการกศนอำเภอท่าแพ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าแพ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามภารกิจดังกล่าว โดยการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอเนาะร่วมกับสถาบันศึกษาปอเนาะดารุลกุรอานอบีบักริน ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลสาคร อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล โดยมีนายมูซา อบีบักริน ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถาบันศึกษาปอเนาะ มีผลการดำเนินกิจกรรมตามโครงการการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอเนาะดังนี้ 1. การประชุมชี้แจงโครงการ ได้ดำเนินการณสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสตูล มีวัตถุประสงค์เพื่อประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน โครงการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอเนาะให้กับกลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วย ผู้บริหารสกลอำเภอ ผู้บริหารสถาบันศึกษาปอเนาะครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนประจำสถาบันศึกษาปอเนาะและผู้ปฏิบัติงานในการจัดการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ 2. กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพในสถาบันศึกษาปอเนาะเพื่อการสร้างอาชีพที่ยั่งยืน จัดกิจกรรมเพื่อสร้างอาชีพให้นักศึกษาจำนวน 25 คน โดยดำเนินการในหลักสูตรช่างก่อสร้างจำนวน 60 ชั่วโมง และหลักสูตรอื่น ๆ เพื่อส่งเสริมนักศึกษาในสถาบันศึกษาปอเนาะให้มีความรู้และทักษะอาชีพพื้นฐาน ในอาชีพช่างก่อสร้าง สามารถนำความรู้และทักษะพื้นฐานอาชีพ ไปประยุกต์ใช้เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่อาชีพ และสามารถรวมกลุ่มประกอบอาชีพได้ โดยดำเนินการณสถาบันศึกษาปอเนาะดารุลกุรอานอบีบักริน ตำบลท่าแพ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล 3. กิจกรรมส่งเสริมทักษะภาษาไทยในมุมเรียนรู้ตามอัธยาศัยในสถาบันศึกษาปอเนาะดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน 2 กิจกรรม ประกอบด้วย กิจกรรมจัดหาสื่อส่งเสริมการอ่านให้กับสถาบันศึกษาปอเนาะและกิจกรรมส่งเสริมการใช้ภาษาไทยให้กับสถาบันศึกษาปอเนาะดำเนินการขึ้นเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้เข้าถึงสื่อการเรียนรู้ภาษาไทยในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีเป้าหมายการดำเนินงานประกอบด้วย สถาบันศึกษาปอเนาะดารุลกุรอานอบีบักรินจำนวน 1 แห่ง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 70 คน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาในสถาบันศึกษาปอเนาะใช้สื่อภาษาไทยและสามารถใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ในการพัฒนาตนเอง และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีชีวิตที่ดี เป็นฐานหลักในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข 4. กิจกรรม 1 ปอเนาะ 1 โครงการพัฒนา ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาสถาบันศึกษาปอเนาะเป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยส่งเสริมนักศึกษาให้มีความรู้ในด้านการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงผึ้งโพรง มีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยสถาบันศึกษาปอเนาะดารุลกุรอานอบีบักรินจำนวน 1 แห่ง มีนักศึกษาในสถาบันศึกษาปอเนาะเข้าร่วมโครงการจำนวน 25 คน ซึ่งการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สถาบันศึกษาปอเนาะใช้แนวคิดศาสตร์พระราชา ในการดำเนินโครงการที่เหมาะสมตามบริบทของพื้นที่ และเสริมสร้างสถาบันศึกษาปอเนาะให้เป็นต้นแบบของการพัฒนา ที่ใช้แนวคิดศาสตร์พระราชา 5. กิจกรรมสนับสนุนชมรมอาสาพัฒนาปอเนาะดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาสาพัฒนาสถาบันศึกษาปอเนาะโดยจัดตั้งชมรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนและสังคม ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักศึกษาในสถาบันศึกษาปอเนาะดารุลกุรอานอบีบักรินจำนวน 25 คน จัดขึ้นเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้มีการจัดกิจกรรม ส่งเสริมอาสาพัฒนาสถาบันศึกษาปอเนาะเช่น การเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ ภายในชุมชน การร่วมกันพัฒนาพื้นที่สาธารณประโยชน์ภายในชุมชน 6. กิจกรรมประชุมปฏิบัติการ สรุปผลและรายงานผลการดำเนินงาน ดำเนินการขึ้นเพื่อถอดบทเรียนผลการดำเนินงาน การจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอเนาะและเพื่อรวบรวมจัดทำรายงานสรุปผล การจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอเนาะประจำปีงบประมาณ จากการดำเนินงานดังกล่าว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าแพมีความมุ่งหวังที่จะขับเคลื่อนการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอเนาะให้เกิดผลการดำเนินงานเป็นรูปธรรม ตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รวมถึงนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของรัฐบาล มุ่งจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้สามารถนำความรู้และทักษะที่จำเป็นไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งทุกกิจกรรมมีความสำคัญและจำเป็นต่อการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้เรียน ในสถาบันศึกษาปอเนาะให้มีคุณภาพ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป